การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิตตอนที่ 52 แยกทางตอนที่ 2ข้าเข้าใจ ข้าจะจำคำพูดของพี่ใหญ่เอาไว้ อันยี่ตัดสินใจอย่างลับๆแล้ว เธอต้องพยายามอย่างหนักในการบ่มเพาะ เมื่อระดับพลังยุทธของเธอสูงพอ เธอจะช่วยหนิงเฉิงในการแสวงหาหินวิญญาณเพิ่มเติมได้ ภายในใจของหนิงเฉิงก็รู้สึกเสียใจมาก ตอนนี้เมื่อเขาเห็นอันยี่กำลังจะไปที่สำนักใจกระจ่าง เขาก็รู้ดีว่าคงเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะได้พบกันอีกครั้ง หลังจากที่ข้าไปที่สำนักแล้ว ข้าจะมีทรัพยากรการบ่มเพาะมากขึ้นอย่างแน่นอน เจ้าไม่จำเป็นต้องมอบสิ่งเหล่านั้นให้ข้าหรอก เจ้าต้องการหินวิญญาณในการบ่มเพาะมากกว่าข้า อันยี่ได้เห็นหนิงเฉิงบ่มเพาะมาหลายครั้งแล้ว เธอรู้ว่าหนิงเฉิงต้องการหินวิญญาณในจำนวนที่น่ากลัว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้หนิงเฉิงจะได้รับวิญญาณหลายร้อยก้อนไป แต่มันก็ยังคงไม่เพียงพอสำหรับเขาแน่นอน อันยี่ ไปขึ้นเรือกันเถอะ เสียงคนลู่ซุยก็ตะโกนเรียกมาแต่ไกล หนิงเฉิงก็จับมืออันยี่เอาไว้ก่อนจะพูดว่า เอาละ เจ้าไปขึ้นเรือเถอะ เหมียวหลี่หูที่ยืนอยู่ไกลออกไปด้านหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่ด้านหลังของหนิงเฉิงและอันยี่ด้วยความเกลียดชังอันรุนแรง เขาให้คำมั่นสัญญาในใจว่าแม้เขาจะต้องสังเวยปราสาทหมาป่า เขาก็จะแอบตามคนพวกนี้ไปที่มณฑลหมิงอี้ จากนั้นจะหาโอกาสฆ่าหนิงเฉิงให้ได้ หนิงเฉิงเดาไม่ผิดเลย เมื่อเขาและอันยี่ขึ้นมาที่เรือ อันยี่ก็ถูกจัดให้อยู่ในห้องที่ดีกว่า หลังจากที่หนิงเฉิงถามผู้คนบนเรือแล้ว เขาก็ได้รู้ว่าเรือเหาะลำนี้เป็นส่วนหนึ่งของสำนักใจกระจ่างและมณฑลหมิงอี้ หนิงเฉิงไม่ใช่คนเดียวที่ได้พักอยู่ในห้อง แต่ยังมีอีก5คนที่เขาไม่รู้จักที่อยู่ในห้องนี้ด้วย ทั้ง5คนนี้ยังเด็กมาก และมีหน้าตาที่คล้ายๆกัน คนที่แก่ที่สุดก็มีอายุแค่20 ปีเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้หนิงเฉิงผ่อนคลายเล็กน้อย ภายในห้องนี้เขาไม่ใช่คนที่มีพลังยุทธน้อยที่สุด ใน5คนนี้มีเพียง2คนเท่านั้นที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่4เจ้าเป็นลูกศิษย์จากสำนักใจกระจ่างนั้นเหรอ หนิงเฉิงถามขณะที่เขาประสานหมัดให้ เขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ต่อให้เป็นลูกศิษย์จากสำนักใจกระจ่าง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับจอมยุทธของเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่2ที่จะหาหินวิญญาณระดับต่ำ2ก้อนมาได้ หนึ่งในคนที่มีพลังยุทธเท่ากับหนิงเฉิงก็ตอบกลับมาว่า เปล่าหรอก มีเพียงแค่คนที่ได้รับคัดเลือกจากสำนักใจกระจ่างเท่านั้นที่จะได้เป็นศิษย์ของสำนัก หรือว่าเจ้าไม่ได้ไปที่สำนักเพื่อรับการคัดเลือกหรือ ทันใดนั้นหนิงเฉิงก็ตระหนักได้ว่าเรือเหาะลำนี้เป็นส่วนหนึ่งของมณฑลหมิงอี้และสำนักใจกระจ่าง ดูเหมือนว่าเรือลำนี้จะแล่นไปทั่วทวีปปิงเพื่อคัดเลือกเยาวชนที่มีความสามารถที่ดีเพื่อเข้าสู่สำนักใจกระจ่าง เมื่อพวกเขาผ่านการทดสอบ พวกเขาจะกลายเป็นศิษย์ของสำนัก ที่เลอโบหงบอกว่าต้องการหินวิญญาณ2ก้อนเพื่อขึ้นเรือเหาะลำนี้ บางทีมันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ ใครที่มีความสามารถก็คงจะได้ขึ้นเรือเหาะลำนี้สินะ หนิงเฉิงทำความคุ้นเคยกับคนอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว คนเหล่านี้เหมือนกับที่หนิงเฉิงคาดเอาไว้ พวกเขามาจากภูมิภาคต่างๆ เพื่อเตรียมตัวในการทดสอบการคัดเลือกของสำนักใจกระจ่าง คุณสมบัติของหลายๆคนในห้องนี้ก็ถือได้ว่าอยู่ในอันดับล่างสุดของทุกคนบนเรือ แม้ว่าจะอยู่ในอันดับล่างสุด แต่คนที่แย่ที่สุดก็ยังมีคุณสมบัติที่ดีกว่าหนิงเฉิง อย่างน้อยๆพวกเขาก็มีรากฐานจิตวิญญาณหลัก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสอบตก ทันใดนั้นหนิงเฉิงก็คิดว่าหากพวกเขาไม่ผ่านการทดสอบเข้าสำนักใจกระจ่างทางสำนักก็จะไม่เหลียวแลพวกเขาแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นจะไม่มีเรือเหาะใดๆมาส่งพวกเขากลับบ้าน เด็กผู้ชายร่างผอมบางที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่3ก็กำหมัดแน่นก่อนจะพูดว่า ไม่ว่าจะยังไงข้าก็ต้องผ่านการคัดเลือกให้ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นวัยรุ่นที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่4ก็พูดอย่างดูถูกว่า ถ้าเจ้าผ่านการทดสอบได้จริงๆพวกเราที่เหลือก็สามารถไปถึงดวงจันทร์ได้ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียวแล้วล่ะ <laughs> ไม่ว่าจะยังไงถ้าเจ้าผ่านการทดสอบไม่ได้เจ้าก็ทำได้แค่อยู่ในมณฑลหมิงอี้เพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นหากมีใครต้องการจะกลับบ้านเจ้าก็คงรนหาที่ตายแล้วล่ะ เมื่อพูดจบชายคนนั้นก็ถอนหายใจและพูดอีกว่า เฮ้ยถ้าเจ้ามีรากฐานจิตวิญญาณแบบยู่หงเฟิงอย่างน้อยๆเจ้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอก ยู่หงเฟิงคือใครหรือหนิงเฉิงถาม เขาเป็นคนที่ถูกเลือกโดยยู่อันเกาข้าได้ยินมาว่าเขาจะเลือกเฉพาะลูกศิษย์ที่มีรากฐานจิตวิญญาณสีทองเท่านั้นแม้แต่ผู้อาวุโสบนเรือก็ยังสุภาพต่อเขามากเขามีอนาคตที่ไร้ขอบเขต ชายวัยรุ่นขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่สี่พูดหนิงเฉิงก็รู้สึกสะเทือนใจคนที่มีรากฐานจิตวิญญาณบริสุทธิ์จะได้รับความสนใจเช่นนั้นนี่ก็หมายความว่าอันยี่ก็จะได้รับความสนใจแบบเดียวกันงั้นเหรอ ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันเสียงขอบประตูห้องถูกเปิดออกก็ดังขึ้นและมีชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินเดินเข้ามาในมือของเขามีถาดไม้อยู่บนถาดไม้ก็มีกล่องข้าวที่คล้ายกันอยู่หลายกล่อง นี่มื้อเย็นของพวกเจ้า เด็กหนุ่มในเสื้อคลุมสีน้ำเงินคนนั้นพูดโดยไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรแม้แต่น้อยหนิงเฉิงรู้ว่าจะต้องมีคนมาส่งอาหารให้ดูเหมือนว่าการอาศัยอยู่ที่นี่ก็คงไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดและเหมือนว่าวัยรุ่นคนอื่นๆในห้องจะคุ้นเคยกับเรื่องนี้แล้วพวกเขารีบหยิบกล่องอาหารกลางวันไปหลังจากที่หนิงเฉิงหยิบกล่องอาหารกลางวันมาเขาก็ถามเด็กส่งอาหารว่า ขอโทษทีนะสหายเราคนที่มีรากฐานจิตวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ที่ไหนเหรอ เด็กส่งอาหารมีสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยจากนั้นเขาก็ตอบกลับมาว่า พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่หลักแต่ว่าไม่ต้องคิดจะตามหาพวกเขาหรอกไม่อย่างนั้นเจ้าจะถูกไล่ออกจากเรือ เมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่วัยรุ่นในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่สี่ก็ถามด้วยความงุนงงว่า นี่ ยู่หงเฟิงไม่ใช่คนเดียวที่มีรากฐานจิตวิญญาณบริสุทธิ์งั้นเหรอ ไม่ใช่แน่นอน ข้าได้ยินมาว่าคราวนี้ในทะเลมินกอตพวกเขาก็ได้พบกับผู้ที่มีรากฐานจิตวิญญาณไม้บริสุทธิ์ เด็กส่งอาหารตอบกลับทันที เมื่อได้ยินเช่นนั้นหนิงเฉิงก็รู้ว่าอันยี่คงจะปลอดภัยแน่นอน เขาเข้าใจว่าอันยี่จะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมแน่ๆ แต่เขาก็ยังคงกังวลอยู่ในใจมาก และถามขึ้นมาว่า หากข้าอยากพบกับคนที่มีรากฐานจิตวิญญาณบริสุทธิ์ มันจะมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีปัญหาหรอก คืนพรุ่งนี้ผู้คนบนเรือจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับทั้งสองคนที่มีรากฐานจิตวิญญาณบริสุทธิ์ หากเจ้ามีความสามารถในการหาตัวมาได้ เจ้าก็สามารถไปหาพวกเขาทั้งคู่ได้ เด็กส่งอาหารยิ้มให้กับหนิงเฉิง โดยคิดว่าเขาประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป หลังจากที่พูดแบบนั้นแล้ว เขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับหนิงเฉิงอีก และหันหลังกลับออกจากห้องไป เมื่อเด็กส่งอาหารเพิ่งออกไปได้ไม่นาน จู่ๆประตูก็ถูกผลักให้เปิดอีกครั้ง คราวนี้มีหญิงสาวสวยวัยกลางคนเดินเข้ามา นอกจากหนิงเฉิงแล้ว เมื่อวัยรุ่นอีก5คนเห็นหญิงสาวสวยวัยกลางคนคนนี้ พวกเขาก็ลุกขึ้นทันที และโค้งคำนับให้เธอ ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ร้องตะโกนด้วยความเคารพว่า คารวะผู้อาวุโสหลาน หญิงงามวัยกลางคนผู้นี้พยักหน้าเล็กน้อย และมองไปที่หนิงเฉิงก่อนจะถามว่า เจ้าชื่อหนิงเฉิงหรือเปล่า หนิงเฉิงรู้สึกว่าดวงตาของหญิงวัยกลางคนที่สวยงามคนนี้เข้มงวดมาก และไม่เข้าใจว่าทำไมผู้อาวุโสคนนี้ถึงได้ลำบากมาตามหาเขา เจ้ามากับข้า หญิงวัยกลางคนคนนี้ไม่แม้แต่จะรอให้หนิงเฉิงตอบ เมื่อเธอพูดจบเธอก็เดินออกจากห้องไป หนิงเฉิงก็ทำอะไรไม่ได้ เขาได้แต่เดินตามหญิงวัยกลางคนคนนั้นออกจากห้อง หลังจากที่เดินเลี้ยวไปมาอยู่บนเรือเหาะได้สักพัก พวกเขาก็มาถึงห้องที่หรูหรา ซึ่งมีคน6คนอยู่ร่วมกันในห้อง หญิงวัยกลางคนผู้นี้นั่งลงบนที่นั่งอันทรงเกียรติในห้อง และไม่รอให้หนิงเฉิงนั่งลง เธอถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า จากที่อันยี่พูดมา ดูเหมือนเจ้าจะมีสัมพันธ์บางอย่างกับอันยี่ เจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนาง ก่อนที่อาจารย์ของนางจะจากไป นางก็ขอให้เจ้าดูแลอันยี่ หนิงเฉิงไม่ได้พูดอะไรออกมา เขารู้ว่าอันยี่เป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และเรียบง่าย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์แบบนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะถูกถามถึงสิ่งเหล่านั้น เขาหวังแต่เพียงอันยี่จะไม่บอกพวกเขาถึงเรื่องลูกปัดมงคล และเรื่องที่เขาต้องการหินวิญญาณจำนวนมากในการบ่มเพาะ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถบอกให้ใครคนอื่นรู้ได้ ถ้าหากอันยี่พูดเรื่องเหล่านี้ออกไป เขาก็ทำได้แค่รอความตายของเขาเท่านั้น หนิงเฉิงเชื่อว่าอันยี่รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด เนื่องจากนี่เป็นความลับของหนิงเฉิง อันยี่จึงไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกมา หลังจากที่หญิงวัยกลางคนพูดจบ เธอก็ไม่ได้รอให้หนิงเฉิงตอบอะไรอีกครั้ง และพูดต่อว่า ไม่ว่าอันยี่จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าหรือไม่ ข้าหวังว่าเจ้าจะอยู่ห่างจากอันยี่เข้าไว้ มันจะดีสำหรับตัวเจ้าและอันยี่ด้วย อันยี่มีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด และเจ้ามีรากฐานจิตวิญญาณผสม3อย่าง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าควรจะอยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณเท่านั้น หากเจ้าและอันยี่ยังคงติดต่อกันอยู่ มันก็จะส่งผลต่ออันยี่เท่านั้น เมื่อฟังจนมาถึงตอนนี้แล้วหนิงเฉิงก็พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ข้ารู้ว่าอันยี่จะมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัดเมื่อเทียบกับข้า แต่ก่อนหน้านั้นข้าต้องยืนยันว่าอันยี่จะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดในสำนักใจกระจ่างหนิงเฉิงรู้อยู่แล้วว่าสำนักใจกระจ่างจะดูแลอันยี่อย่างเหมาะสม แต่คำพูดที่หญิงวัยกลางคนแสนสวยเพิ่งพูดไปนี้ก็ทำให้เขาอารมณ์เสียเล็กน้อย หญิงวัยกลางคนก็เผยรอยยิ้มจางๆก่อนจะพูดว่า แน่นอนอยู่แล้ว เมื่อพูดจบ เธอก็หยิบบัตรหยกออกมาและมอบให้กับหนิงเฉิงก่อนจะพูดต่อว่า เย็นพรุ่งนี้เราจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับอันยี่และยู่หงเฟิงบนเรือเหาะ เจ้าสามารถใช้บัตรหยกนี้เพื่อเข้าร่วมงานได้ เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าสามารถมองอันยี่ได้จากที่ไกลๆเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเจ้าคงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น